มาแล้วขอรับคุณชายเฟย
ถ้ามีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหวังโซเฉิงเขาเป็นคนวางแผนปลงพระชนอดีตฮ่องเต้ หลังปลงพระชนตอนนี้เขายังลอยนวลอยู่ เมื่อปีก่อน หวังโซเฉิงได้ออกคำสั่งให้แม่ทัพเถียนหงเจิ้ง นำกำลังทหารบุกจวนแม่ทัพเฟย ฆ่าคนในจวนตายหมด พ่อของข้าต้องตายที่นั่นเพราะฝีมือของคนพวกนี้
อดีตฮ่องเต้ทรงสงสัยเหล่าขุนนางชั่วทรงคิดกำจัดขุนนางเหล่านั้นแต่กลับถูกลอบปลงพระชน คนเลวมีอำนาจ สกุลเฟยได้หลักฐานที่อดีตฮ่องเต้ถูกลอบปลงพระชนทำให้เป็นภัยแก่ตัวเองนะและอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าสกุลเฟยได้เข้าช่วยเหลือคนในจวนจนตัวเองต้องตายอย่างอเนจอนาถเลยล่ะ
คนในวังไม่รู้ว่าข้ารอดชีวิต พวกเราก็เลยพยายามสืบหาสารลับ ก็เพื่อจะได้นำมาเป็นหลักฐานเพื่อกำจัดพวกขุนนางชั่ว
ในมือของเขาถือมังกรเขียว หรือเป็นคนในวัง
ท่านพี่คิดอะไรอยู่
อ๋อ เจ้า ลุกขึ้นมาทำไมอ่ะ มามามานั่ง เป็นยังไง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากแล้วค่ะ มีอะไรเหรอคะบอกข้าได้ไหม
ข้าเจอชายคนหนึ่ง ในมือของเขา มีมังกรเขียว คงเป็นของในวังอ่ะ
ท่านเดาได้ถูกต้อง ถ้าไม่ใช่คนในวังของนั้นก็ต้องเก็บได้ ถ้าหากว่าไม่ใช่พวกโจรก็ต้องเป็นองครักษ์แน่นอน
จริงด้วยเรื่องนี้ซับซ้อนมาก แล้วคงเป็นอย่างคนในจวนพูดนะ แน่นอน เรื่องนี้คงสาวไปถึงสารลับหมอหัวได้ ท่านหมอหัว เคยบอกได้ว่ายากที่จะสืบเพราะว่ามันซับซ้อน
ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วค่ะ ว่าเพราะอะไร เขาจึงบันทึก หรือว่าท่านพี่รู้ความลับ
เถียนหงเจิ้งหวังโซเฉิง ชื่อเนี้ยมันคุ้นมากท่านได้อะไรมาบ้าง
เข้ามาที่นี่วันแรก ข้าได้รับเทียบเชิญวันที่14เดือนนี้ ลูกชายเถียนหงเจิ้นเถียนฉังเหยียน เขากับแม่นางชุยซีจะแต่งงานกัน ข้าก็เลยสงสัยว่าคุณชายใหญ่ของสกุลเถียนจะแต่งงานกับหญิงคณิกาหอเจี้ยนซีได้ยังไงและต่อมาข้าก็เลยรู้ว่า แม่นางชุยซีนางเป็นลูกบุญธรรมขององครักษ์หวังโซเฉิงนั่นเอง
ข้าก็ได้ยินมาเหมือนกัน เจ้ามีอะไรเหรอ
ข้าว่า น่าเป็นไปได้ และเป็นไปไม่ได้
เจ้าว่าเรื่องนี้เป็นไปได้สองทางใช่ไหม
ถ้าหากข้าเดาไม่ผิดอ่ะ เย่ฉือ คงจะหลบอยู่ในจวนแม่ทัพแล้ว
คุณชายซือถู ถ้าหากว่าเย่ฉือหลบอยู่ในโจรแม่ทัพ ถ้าอย่างนั้นคนของหมอหัวก็คงจะหาเจอแน่
ถ้าไม่เจอล่ะ เท่ากับเราไขปริศนาเรื่องนี้ไม่ออกเลย
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ก็เพราะว่าสารลับ หรือยาถอนพิษ อยู่กับเย่ฉือ
ไม่ ยาถอนพิษอยู่ในสารลับ ของหมอหัวถ้าเราหาเจอ ก็ต้องได้ยาถอนพิษ ดาบ
ฮะ คุณชายซือถูนี่มันอะไร
ท่านสองคนคงเคยได้ยินเรื่องของผู้เฒ่าปู้เหล่ามั้ง
ข้าเคยได้ยินว่าแม่ทัพเฟยถูเคยใช้ที่นี่เป็นที่ตั้งค่ายเขานำทหารเป็นพันมาที่รกร้างแห่งนี้ แต่ละคนได้หิวน้ำมากแล้วต่อมาพวกเขาว่าขุดบ่อน้ำทั้งคนทั้งม้ากินน้ำยังไงก็ไม่แห้ง มันน่าแปลกน้ำเต็มบ่อตลอด กินใช้เท่าไหร่น้ำก็ไม่เคยหมดเลย ทหารทุกคนดื่มน้ำในบ่อ ต่างก็มีพละกำลังเพิ่มขึ้น ออกรบทุกครั้งก็ชนะทั้งที่มีกำลังน้อยกว่า แล้วต่อมามันเป็นเรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้เหล่า
ถูกต้อง เรื่องในครั้งนั้นมีแต่แม่ทัพที่รู้ ความจริงนี่คือบ่อน้ำอมตะ ตรงนี้คือบ่อน้ำพุ แต่ว่าดินมาปิดปากบ่อไว้เท่านั้น ดังนั้นพอเจาะน้ำพุก็พุ่งขึ้นมา หลังจากแม่ทัพเฟยรบชนะเขาก็เลือกที่นี่สร้างจวนที่อยู่ และที่ตรงนี้มีหญ้าชนิดหนึ่งใช้ถอนพิษได้ข้าจึงต้องมา แล้วก็คิดว่า จะได้ตัวยากลับไป ข้าจึงคิดว่าที่แม่ทัพตั้งค่ายที่นี่ เพราะมีน้ำทิพย์แต่ว่ามัน ถูกปิดไว้ แล้วตอนนี้เราพบแล้ว
ระวังนะท่าน ห้องหนังสือ อะไรกันเนี่ยจุดเทียนเร็ว
มันหายไปแล้วเนี่ย
ฮะนั่นใครอะ